กระเป๋าใบเนี้ยมันดูมีอะไรมากขึ้นใส่ AirPods ของเราได้น่ารักหมดทุกสี สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเดียจะมาเห่อแล้วก็จะมารีวิวกระเป๋า Stand Oil อีกแล้วทุกคนแต่ว่ารอบนี้จะมาเห่อทั้งหมดสองใบด้วยกันนะคะจริงๆมันไม่ใช่สองใบป้ามันคือแบบสองบวกหนึ่งที่เป็นแบบใบจิ๋วเล็กๆนะคะใบแรกที่เดียจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นน้อง Stand Oil อันนี้เลยอันนี้คือเดียเพิ่งได้มาเลยนะคะแล้วก็กำลังเห่อมากๆเพิ่งใส่ของที่แบบใช้อยู่ประจำวันลงไปนะพอคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาใบเนี้ยไปใช้นะคะใบเนี้ยจะชื่อว่าน้อง Stand Oil Post Bag เป็นสี Stitch Black นะคะหรือว่าเป็นสีดำนั่นเองแล้วก็เขาจะมีสี Stitch Mocha แล้วก็จะมีสี Sand แล้วก็มีสีครีมด้วยคือจริงๆน่ารักทุกสีแต่เดียวรู้สึกว่าเดียมีกระเป๋าสีดำไม่เยอะมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทรงที่เป็นกระเป๋าสีดำอันเนี้ยมันดูค่อนข้างที่จะวินเทจแล้วดูน่ารักมากๆที่เดียชอบเลยนะทุกคนเห็นปะว่าเขาจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับตัวเย็บที่เป็นสีขาวเดียรู้สึกว่ามันทำให้กระเป๋าใบเนี้ยมันดูมีอะไรมากขึ้นแล้วก็ดูมีความวินเทจแบบน่ารักมากๆนะคะใบนี้ก็จะมาเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยแล้วก็สายยาวนะคะก็ถูกใจสำหรับสาวที่มีแขนอวบๆแบบเราเนาะก็คือเวลาสะพายเนี่ยมันก็คือจะไม่ติดไหล่นะคะมันก็จะไม่หล่นแล้วมันก็จะแบบสะดวกมากๆเลยความยาวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยของตัวเดียนะก็คืออยู่ใต้หน้าอกของเราประมาณเนี้ยคือกำลังดีอะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูน้องที่เดียบอกว่าเป็นตัวแบบใบเล็กๆอีกอันนึงนะคะเขามาในถุงผ้าแบบนี้ทุกคนเออจริงๆใบเนี้ยเขาก็มาในถุงผ้านะคะแล้วด้านในเขาก็คือมีการแบบดันทรงมาอย่างดีเลยนะส่วนเจ้าใบจิ๋วอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า post pod นะคะตัวเนี้ยคือ post bag ตัวเนี้ยคือ post pod นะคืออันเนี้ยน่ารักมากๆทุกคนมันจะเป็นมาในใบจิ๋วๆแบบนี้ที่เราสามารถใส่ AirPods ของเราได้นะคะหรือว่าใครจะ adapt ไปใส่เป็นเหรียญก็ได้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยอันเนี้ยมันจะสามารถเปิดได้ทั้งหมดอย่างนี้เลยคือกว้างๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวก็เอา AirPods ของเดียใส่เข้าไปเนาะก็คือพอดิบพอดีถ้าใครใช้ AirPods รุ่นล่าสุดอะที่เป็นแบบนอนอะก็คือใส่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าอันเนี้ยก็คือยังหลวมๆอยู่เลยอันนี้คือน่ารักมากเป็นกิมมิคที่แบบ cute มากๆเลยนะเดี๋ยวเดียจะติดน้องเขาเข้าไปกับตรงใบใหญ่ก่อนนะคะวิธีการติดก็คือง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเขาก็มีตัวแบบอย่างเงี้ยมาให้เราเราก็แค่เอาน้องใบเล็กใช่ไหมคล้องสายอันใหญ่แบบนี้แล้วก็เอามาเกี่ยวใบตัวเอง พอห้อยน้อง Post Pod ออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยคือน่ารักมากทุกคนอันนี้ก็คือจะมีความเงาเงานิดนึงนะเดี๋ยวเดียจะมาเปิดให้ดูว่าด้านในเนี่ยเขามีช่องอะไรบ้างแล้วก็จุของได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูนะคะด้านหน้าก็คือจะเป็นทรงแบบนี้ใช่ไหมส่วนด้านหลังก็คือคล้ายๆกับรุ่น Stand Oil สีแดงที่เดียมีนะใบเก่าที่เดียทำรีวิวไปแล้วนะคะก็คือเขาจะมีช่องด้านหลังตรงนี้ให้เราด้วยนะคะอันนี้ก็สามารถใส่เป็นบัตรที่เราใช้บ่อยๆก็ได้หรือว่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แบบบางก็ได้เนาะอันนี้เดียก็ใส่บัตรรถไฟฟ้าของเดียเอาไว้นะคะก็เสียบไปตรงนี้เลยเวลาขึ้นลงมันก็จะหยิบง่ายๆสะดวกดีนะซิปของกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีสองอันแบบนี้นะเราก็ สามารถเปิดมาได้กว้างถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถแบบจุของได้เยอะมากๆ อันนี้คือสามารถใส่กล้องที่เดียถ่ายอัดอยู่ตอนนี้ได้เลย อันนี้คือกล้อง Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทรี นะคะ มันก็จะไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมก็เป็นกล้อง compact ที่สามารถเนี่ยใส่อันเนี้ยเข้าไปแล้วก็ไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรได้สะดวกมากนะ ตอนนี้เดียใช้เป็นกระเป๋าตังค์ใบใหญ่อยู่นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็สามารถ fit in ได้เข้าไปแบบพอดีเลยนะ ก็คือไม่สูงจนเกินไปนะคะ เวลารูดซิปก็คือไม่ได้ติดกับกระเป๋า แล้วก็ power bank นะคะเข้าไปได้ด้วย แล้วก็จะมีลิปมันของ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็lip tint ของ ที ซี อี อันนึง ด้านในกระเป๋านะคะ ทุกคน ตรงนี้จะมีช่อง สอง อันเห็นปะอันนี้จะเป็นช่องเล็กๆใช่ปะส่วนอันนี้จะเป็นช่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ช่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็คือแนบยาอมเอาไว้นะคะ คือแบบมันจะได้เหมือนเวลาเราหาในกระเป๋า มันก็จะได้รู้เลยยาอมอยู่ตรงนี้ มันก็ง่ายดี มันก็เป็นการแบ่งสัดส่วนกระเป๋าใช่ปะอันนี้เดี๋ยวก็เอาสายชาร์จ iPhone อะมาเสียบไว้ตรงนี้เนาะ มันจะได้ไม่ไปพันเกี่ยวอะไรกับของที่อยู่ในกระเป๋า ก็คือเพื่อให้มันไม่รกนั่นเองนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยก็จะมีซิปด้วยทุกคนเห็นไหม ตรงเนี้ยเราก็สามารถเก็บบัตรหรือว่าเงินหรือของสำคัญอะไรก็ได้ของเพื่อนๆเลยนะ อย่างเช่นแบบเดียเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับใช่ไหมแล้วถ้าเวลาอากาศร้อนปุ๊บเนี่ยเดียก็จะชอบถอดแหละพวกเครื่องประดับหรือแหวนอะไรเงี้ยเวลาที่แบบเราไม่ได้จะถ่ายรูปแล้วเราจะกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่จะเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วก็มันก็จะหายบ่อยมากๆสำหรับกระเป๋าที่แบบมีซิปช่องเดียวไม่ได้มีซิปด้านในอะไรเงี้ยคือถ้าเขามีซิปด้านในอย่างงี้ใช่ปะเวลาเดียถอดแหวนเงี้ยเดียก็จะเก็บไว้ในซิปช่องในแล้วก็ปิดนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราเก็บพวกแหวนเก็บอะไรไปในช่องใหญ่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วเรายังหยิบเงินหยิบอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็หล่นออกมาได้แล้วมันก็จะหายทุกคน get ปะใบเนี้ยคือถือว่าดีมากๆแล้วก็น่ารักมากๆนะทุกคนแล้วก็ค่อนข้างที่จะจุน้ำหนักเบาด้วยนะคะ เห็นใบใหญ่ ๆ แบบเนี้ยก็คือไม่หนักเลยทุกคน แต่ว่าเดียติดนิดนึงคือตรงที่เวลาหยิบของอะไรอย่างเงี้ยมันแอบยากนิดนึงนะสำหรับเดียคืออันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นใบใหม่ด้วยมั้งเวลาเปิดซิปใช่ไหมแล้วเวลาล้วงมือเข้าไปอ่ะมันก็จะมีความแบบติดติดซิปนิดนึงแต่ว่าเดียคิดว่าถ้าใช้ไปนานๆอ่ะมันก็จะสามารถอ้าแล้วก็หยิบของได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้มันยังเป็นทรงที่แบบเป็นทรงมากๆอยู่นะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เวลาเพื่อนๆไม่ใช้กระเป๋าเนี่ยก็ให้ใส่ที่ดันทรงที่เขาให้มาตั้งแต่แรกเอาไว้ด้วย อันนี้เขาก็ให้ที่ดันทรงมาแบบนี้ใช่ไหมเวลาเดียไม่ใช้เดียก็จะแบบใส่เข้าไปนะคะ กระเป๋ามันจะได้เป็นทรงสวยแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะทุกคน นอกจากถุงผ้าที่เขาให้มาแล้วนะคะ เขาก็จะให้การ์ดแบบนี้มาด้วยนะ เป็นการ์ดที่บอกว่าเป็น Stand Oil ของแท้นะคะ เห็นป้ามันจะมีเขียนอยู่ว่า Certified the Original Stand Oil นะคะ นี่ตรงนี้เราก็มั่นใจได้ว่าอันเนี้ยเป็นของแท้แน่นอนอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าใบที่ สอง กันบ้างนะคะ กระเป๋าใบที่ สอง ก็คือน่ารักไม่ต่างจากใบแรกนะทุกคน อันนี้คือยังอยู่ในถุงผ้าอยู่ ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือเพิ่งได้มาเลยทั้ง สอง ใบนะ ใบนี้จะเป็นน้องที่ชื่อว่า Clotty Bag นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็คืออันนี้สีที่เดียเลือกมาใช่ไหมชื่อว่าสีมอคค่า แล้วก็จะมีสีครีมแล้วก็สีดำนะคะ คือน่ารักหมดทุกสีจริง คือเหมาะสะพายไปช่วงแบบ winter spring หรือว่าช่วงที่มันมีความอากาศเย็นๆนิดนึงอะไรเงี้ย ด้วยความที่กระเป๋ามันดูมีความนุ่มๆ แล้วก็ดูมีความนุ่มนิ่มอะทุกคนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันสามารถปรับสายได้นะคะ ว่าเราต้องการความสั้นความยาวมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้เดียก็ปรับให้มันยาวสุดเลยเนาะ เพราะว่าเดียไม่ค่อยชอบกระเป๋าที่มันสั้นจนเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันติดแขนนิดนึง ถ้าใครอยากจะใช้เป็นกระเป๋าถือใช่ปะก็ปรับให้เป็นสายสั้นสุดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยก็คือปรับได้ง่าย ๆนะคะ มันก็ใช้เหมือนการปรับหัวเข็มขัดอะทุกคนเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ ใบนี้ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ แบบไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนก็จะจิ๋วๆหน่อยเนี่ยเห็นปะถ้าเทียบกันนะคะ น้องสีดำใบเนี้ยก็จะมีความใหญ่กว่าใบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ของ Stand Oil นะคะ เห็นปะเล็กๆ ตรงนี้เป็นสีเงิน เออ อันนี้เป็นอะไหล่เงินนะคะ จริงๆ อันนี้เขาก็มีใส่เป็นตัวดันส่งมาให้นะ แต่ว่าอันนี้เดียแกะออกไปแล้วนะคะ พอเปิดซิปออกมานะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ใช่ปะแล้วก็จะมีเป็นช่องแบ่งตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้างๆกระเป๋าฝั่งนี้ เออ เราก็สามารถเสียบบัตรใส่ลิปมันแท่งสั้นๆ แบบนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าลิปแท่งยาวก็จะใส่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ใส่อันนี้ไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อ่ะลิปแท่งยาวก็ใส่ตรงช่องใหญ่ตรงกลางนะคะ ใบนี้จะไม่สามารถใส่กระเป๋าตังค์ของเดียได้นะคะ จะต้องใช้เป็นเหมือนพวก card holder หรือว่ากระเป๋าตังค์ที่มีขนาดเล็กลงมานิดนึงเนาะด้วยความที่น้องมีขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดียจะลองใส่มือถือของเดียดูลงไปว่าได้หรือเปล่า อันนี้จะเป็น iPhone สิบสี่ Pro นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ Max นะ ลองดูซิว่าจะใส่ได้ไหม เฮ้ยทุกคนโอเค นี่คือเขายังสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ถ้าใส่โทรศัพท์ได้ก็ถือโอเคแหละเพราะว่าอย่างพวกเงินพวกอะไรอย่างเงี้ยมันใส่เป็น card holder เปลี่ยนได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะจุเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็ยังสามารถใส่สเปรย์แอลกอฮอล์อันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ แต่จะไม่สามารถจุกล้องอันเนี้ยที่เดียถ่ายอยู่ไป vlog ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจิ๋วๆประมาณนี้นะคะสะพายแล้วก็อยู่ประมาณใต้อกนิดนึงทุกคนแต่ว่าน่ารักมากเลยอะน้องคือน่ารักมากแล้วเป็นผ้าแบบเนี้ย เห็นปะผ้าแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่เลอะง่ายเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยก็ต้องระวังพวกน้ำอะไรนิดนึงใช่ไหมเวลาจะวางหรืออะไรก็คือต้องระวังเปียกนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมคือน่ารักมากทั้งสองใบเลยนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ match ง่ายมากๆนะคะสำหรับสีที่เดียเลือกมา จริงๆรุ่น Clotty Bag คือ match ง่ายทุกสีนะ ไม่ว่าจะเป็นครีมหรือว่าแบบมอคค่าหรือว่า black ก็คือง่ายหมดนะคะ มันเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะดูมินิมอลมากๆเลยนะ เดี๋ยวเดียจะแปะภาพตอนที่เดียใช้น้องๆสองใบนี้ไว้ให้นะคะ เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆตัดสินใจด้วยว่าเออพอเอาไปใช้จริงเนี่ยลุคโดยรวมมันดูเป็นยังไงบ้างนะคะ เดียบอกเลยว่ามันน่ารักจริงทุกคน ก็ลองไปดูกันได้นะคะที่ ไอ จี standoil dot th นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ Stand Oil เขาจะเข้าประเทศไทยแล้วนะคะ ก็รอติดตามกันนะทุกคนเราจะได้สั่งซื้อกระเป๋าแบบน่ารักน่ารักแบบนี้มาใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย